ครั้งแรกมันก็จะเขินๆหน่อย มันก็จะมีคนไปกระจุกกระจิกอยู่แบบแถวเจียงจีนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียก็กลับมาพบกับนุ่นอีกแล้วนะคะ ตามชื่อคลิปเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาตอบคำถามต่างๆในเรื่องของการใส่บิกินี่วับวับแวมแวมเพราะว่าหลายคนน่ะชอบถามมาหลังไมค์แล้วก็จะมีอาการเคอะเขินเวลาที่นุ่นใส่ชุดว่ายน้ำหรืออะไรลงในโซเชียลมีเดียก็จะมี inbox DM ต่างๆนะคะ มาถามว่าพี่นุ่นตรงส่วนนั้นน่ะตรงคุณน้องอ่ะกำจัดขนหรือว่าโกนหรือว่าถอนหรือว่ายังไงนะคะ ก็วันนี้นุ่นจะมาชี้แจงแถลงนะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ยนุ่นใส่ชุดว่ายน้ำบ่อยมาก จะบอกว่าเราอะกำจัดขนด้วยการเลเซอร์ทุกคน ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกเลยนะคะว่าวิธีการเตรียมตัวยังไง ระหว่างการทำเป็นยังไง หลังทำต้องรักษายังไง การทำถี่แค่ไหนนะคะ เริ่มจากวิธีการเตรียมตัวก่อนที่จะไปทำเลเซอร์นะคะ ตัวนุ่นเองเนี่ยจะไม่ยุ่งอะไรกับตรงส่วนนั้นเลย เพราะว่ามันค่อนข้างบอบบางนะคะ แล้วก็เวลาที่เราไปโกนหรือเราไปแคะแกะเกาไปถอนอะไรเงี้ยมันเจ็บมาก เพราะว่ามันเป็นบริเวณที่ sensitive มากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนุ่นก็เลยเลือกวิธีการเลเซอร์ แล้วก็ที่ที่นุ่นทำเนี่ยคนไปทำเยอะมากนะคะ นุ่นเห็นวิดีโอแบบบล็อกเกอร์หลายคนมาก รวมถึงเน็ตไอดอลก็ไปทำที่นี่กันเยอะนะคะ นั่นก็คือ GangnamClinic นะ ซึ่งนุ่นรู้สึกว่าดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องเตรียมตัวอะไรไปเลยนะคะ เราก็ปล่อยเลยให้เป็นหน้าที่ของทางคลินิกนะคะ พูดอย่างนี้หลายคนอาจจะไม่เข้าใจเราพาลงพื้นที่กันเลยดีกว่า เอาไม่ใช่ พื้นที่หมายถึงพื้นที่นะคะสำหรับการกำจัดขนหลายคนอาจจะยังไม่รู้ไม่เคยเรียนรู้นะคะ ก็คือจะมี2 shape นั่นก็คืออันนี้คือเป็นแบบ Brazilian นะคะ แบบ Brazilian คิดในใจว่าก็คือปฐมวัยแรกแย้มที่มันแบบว่าเกลี้ยงนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบบิกินี่ติ้งนะคะ พูดแบบอ้อมๆหน่อยก็คือแบบ feel แบบมัธยมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทั้งสองแบบเนี้ยถ้าทำมาแล้วสามารถใส่บิกินี่ได้เหมือนกันทั้งคู่อ่ะก็คือมันจะหลบๆแอบๆซ่อนๆอยู่นะคะคือยากที่จะเห็นแล้วแหละ ก็โอเคตามแบบที่ชอบได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปลงพื้นที่กันนะ ว่าวิธีการขั้นตอนมันเป็นยังไงเจ็บไหมเสียวไหมร้องไหมเขินไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไปจ้ะ สาขานี้คือเขาจะมีของให้กินฟรีนะคะ นี่ถ้าใครมาแล้วแบบหิวก็สามารถหยิบได้เลย ส่วนเราก็คือหิวแหละดูออกนะคะ มาเลย เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วจ้า เราก็กำลังจะนั่งรอนะคะ เพื่อแปะยาชานะ จริงๆจะบอกว่าเราอะเคยกำจัดขนมาแล้ว แต่ว่าวันนี้คือมาทำให้ดูเพื่อที่จะให้เห็นภาพว่าโอเค แปะยาชานะ ไม่เจ็บนะอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศกันนะคะ คือตอนนี้ก็แปะยาชาอยู่นะคะ รอประมาณ 45 นาที จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าใครที่ยังไม่เคยมาทำเลย แล้วมาทำที่เนี่ย คือเขาจะดูแลดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องเตรียมตัวอะไรมาเลย เตรียมใจมาอย่างเดียว เพราะว่าคนที่ไม่เคยครั้งแรกมันก็จะเขินๆหน่อยทุกคนนึกออกปะ เพราะว่ามันก็จะมีคนไปกระจุกกระจิกอยู่แบบแถวเจียงจีนะคะ เพื่อที่จะแบบโกนหรือว่าแบบแปะยาชานะคะ แต่ว่าไม่เจ็บนะคะ แล้วก็นู่นอะไม่ได้ทำครั้งแรก นู่นยังแปะเลยเพื่อความชัวร์ เพราะว่าบางทีมันมีแบบบางจุดที่ขนเราแข็งมากๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเลเซอร์มันลงไปที่ผิวอะมันจะจี๊ดๆอะมันจะร้อนๆเหมือนเอาความร้อนไปจี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแปะยาชาไว้ก็คือชัวร์กว่า ถ้ามีเวลาเผื่อมาเนาะ ก็เตรียมตัวเรื่องความเขินนั่นแหละ อย่างที่บอก เพราะว่าขนาดนุ่นแบบครั้งที่2ครั้งที่3มันก็ยังไม่มีทางชินนะกับการที่แบบว่ามีคนมาแหวกเสี้ยงจีเราอะไรอย่างเงี้ย จะบอกเลยว่าเขิน แต่ว่าไม่ได้ขนาดนั้น เพราะว่าพี่เขาก็คือชินแล้ว เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยที่เนี่ยคือเขาดังเรื่องการกำจัดขนมาก วันหนึ่งก็จะมีแบบหลายเคสมาก พอบอกว่าไม่เจ็บไม่เจ็บอย่างเงี้ย หลายคนอาจจะคิดว่าจกตานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวนุ่นน่ะจะพาเข้าไปดูตอนทำด้วยนะคะ เดี๋ยวรอแปะยาชา 45 นาทีนะจ๊ะ แล้วไปดูตอนทำกันเลยค่ะ ไปเลย โอเค ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าไปเลเซอร์กันนะคะ ทุกคนจะให้ดูเครื่องที่จะเลเซอร์ขนเรานะคะ ถ้าสมมติว่าใครที่แบบมาเลเซอร์คลินิกกับเลเซอร์เครื่องจิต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 ที่บ้านอ่ะก็เหมือนกันอะไรเงี้ย ทุกคนดูเครื่องก่อน มันไม่เหมือนแน่นอนนะคะ ก็คือตัวนี้เป็นเครื่องนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะคะ ตัวละ 2 ล้านบาท คือแบบส่งตรงมาจากยุโรปทุกคน ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าเป็นรุ่นที่กำจัดขนได้ลึกที่สุดแล้วนะตอนนี้นะคะที่มีเลยนะ โอเค เราก็จะเลเซอร์กันแล้วจ้า เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าไม่เจ็บนะคะ ทุกคนตอนนี้ทำอยู่นะคะ ก็ทำมาสักพักหนึ่งแล้ว จะบอกว่าชิลมากนะ คือพี่เขาอะทำดีด้วย แล้วก็ตัวเครื่องอะดีด้วย ไม่มีแสง ไม่มีความเจ็บ ไม่มีกลิ่นไหม้อะไรที่เราคุ้นเคยนะคะ แค่ได้ยินเสียงติ๊ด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 ก็คือพี่เขายิงอยู่นะคะ แล้วก็ไม่เจ็บไม่ระคายผิวเลยนะคะ ชิลมาก ก็รอทำเสร็จจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ถ้าใครที่แบบทำครั้งแรกก็อาจจะแบบมีระคายเคืองบ้าง แต่ว่าเขาทายาให้นะ ก็ไม่ได้รู้สึกแสบหรือว่าอะไร แต่ว่ามันจะมีบางจุดที่แบบขนแบบอาจจะหนาหรือว่าแบบเส้นใหญ่อะไรเงี้ย มันก็จะมีแบบจี๊ดๆบ้างนะคะ แต่ว่าไม่ได้แบบเจ็บจนต้องร้องโอ๊ยอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้คือเราจำลองจากข้างล่างมาข้างบนให้ดูว่าคือก็โกนก่อน เห็นภาพเลย แล้วก็เช็ดอย่างนี้เย็นมาก <laughs> แต่ว่าอันนี้ไม่แปะยาชา ไม่เจ็บจริง ข้างล่างว่าไม่เจ็บแล้ว ข้างบนไม่เจ็บกว่าอีกอะยิบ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 แต่ว่าแบบไม่ได้ทนไม่ได้อะคือจริงๆแล้วอธิบายความรู้สึกไปอะคนก็คงไม่เก็ตเนาะต้องมาลองทำเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้ GangnamClinic อะเขาสามารถให้ทุกคนน่ะใครก็ได้เลยนะคะ แอดไลน์ด้านล่างนี้เดี๋ยวนุ่นจะขึ้นไว้ให้นะคะ ก็แอดไลน์มาแล้วก็บอกนัดคิวมากำจัดขนจุกแร้ฟรีได้เลย1ครั้งแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ แบบที่นุ่นทำนี้เลยแต่ว่าฟรีปังมาก คือสามารถเข้าไปทำได้ทุกสาขานะคะ GangnamClinic จะมีหลายสาขามาก สามารถดูสาขาหรือว่าสอบถามสาขาได้ที่ LINE แอดนะคะ ถ้าใครดูคลิปนี้ก็อยากทำฟรีก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปให้นุ่นด้วยนะคะ บอกต่อความสวยให้เพื่อนๆนะจ๊ะ เสร็จแล้ว1ข้าง โอเค ก็เดี๋ยวทำอีกข้างหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านจ้า โอเค ก็สรุปนะคะตามที่เห็นเลยว่าสภาพก็คือครั้งที่2ก็จะมีเขินๆนิดๆ เพราะว่าครั้งแรกเนี่ย survey ที่นี่ก่อน เพราะว่าทำมาหลายที่แล้วมันก็ไม่ได้เห็นผลชัดเท่าไหร่ มีความรู้สึกว่าขนขึ้นช้าลงจริง แต่ว่าไม่ได้ถึงขนาดแบบหายไปเลย แต่ว่าที่เนี่ยคือขนบางจุดหรือขนบางส่วนหายไปเลยในการทำครั้งแรกนะคะ คือเขาจะโดดเด่นกว่าในเรื่องของการเห็นผล ส่วนใครที่คำถามตามมาอีกว่าแล้วทำเนี่ยจะต้องทำบ่อยแค่ไหนทำถี่แค่ไหนนะคะระยะเวลาในการทำในการเว้นนะ1ครั้งนุ่นจะเว้น3สัปดาห์ถึง1เดือนเพื่อฟื้นฟูผิวส่วนนั้นก่อนแล้วก็ให้ขนมันขึ้นมาแล้วก็ผลัดตัวเองไปก่อน1รอบนะคะแล้วก็ต้องมีคนถามว่าทำกี่ครั้งถึงจะเกลี้ยงเกลาจะเป็นแบบเด็กสาวประถมนะคะก็คือ5ครั้งขึ้นไปนะคะส่วนถ้าใครที่แบบอยากให้แค่บางลงหรือขนเส้นเล็กลงอ่ะครั้งแรกก็เห็นผลแล้วนะคะถ้าทำครั้งที่2ครั้งที่3อะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มหลอมแหลมหลอมแหลมเหมือนแบบเด็กมัธยมถ้าบางคนบางอยู่แล้วครั้ง2ครั้งก็คือ เฉียบแต่ว่าถ้าบางคนแบบหนาๆแบบฟูๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบหลายครั้งหน่อยนะคะแต่ว่าจากที่สังเกตนะที่นุ่นทำไป2ครั้งนะคะนุ่นรู้สึกว่าประมาณ5ครั้งก็น่าจะแบบ ก็มีกระปิดกระปอยแต่ว่าแบบไม่ได้ถึงขนาดแบบเปิดมาแล้วฟู พองขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ส่วนตัวนะคะรู้สึกว่ามีผลดีในเรื่องอะไรบ้างในการกำจัดขนคุณน้องนะคะ1ก็คือลดการสะสมของเชื้อแบคทีเรียต่างๆนะคะ2คือลดกลิ่นอันไม่พึงประสงค์นะคะ3ก็คือมันเป็นเรื่องของความมั่นใจในการแบบวับแวมแวมเพราะว่าช่วงนี้ก็คือไปทะเลกันเก่งนะคะเพราะว่าอัดอั้นไงโควิดหลังโควิดเที่ยวได้ก็เที่ยวหน่อยนะคะก็รู้สึกว่า3ข้อนี้เป็นแบบหลักๆเลยนะคะส่วนราคาที่นี่นะคะสำหรับแบบ Brazilian นะคะ 1,999 นะและสำหรับแบบบิกินี่นะคะ 1,499 ต่อ1ครั้งแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นแพ็กเกจ5ครั้งขึ้นไปอะไรเงี้ยเขามีส่วนลดอีกนะคะก็คือลดลงอีกส่วนใครที่ไม่มั่นใจในความเจ็บปวดนะคะสามารถไปทดลองทำได้กับน้องจุ๊กนะคะเขามีฟรีให้ทุกคนเลยสำหรับที่ดูคลิปนี้นะคะก็ใครที่กดไลค์คลิปนี้กดแชร์คลิปนี้นะคะเอาคลิปไปยื่นหน้าเคาน์เตอร์ GangnamClinic ได้เลยทุกสาขานะคะบอกว่ามาเข้าใช้บริการกำจัดจุกฟรีนะคะแล้วก็จะบอกว่าการกำจัดจุกของเขาเนี่ยไม่ใช่แค่ขนหายนะคะมันช่วยแบบทำให้ผิวดูแบบกระจ่างสว่างใสขึ้นด้วยนะคะเพราะว่ามันแบบเหมือนไปกระตุ้นผลัดเซลล์ผิวเก่าด้วยนะให้แบบหลุดลอกออกไปนะคะแล้วก็สามารถทำได้ทุกเพศทุกวัยนะคะผู้ชายก็สามารถทำได้นะไม่ใช่แค่ผู้หญิงนะโอเคก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะคะหวังว่าทุกคนคงจะได้ข้อมูลความรู้แล้วก็วิธีการรักษาดูแลการกำจัดขนน้องจุมุจิมินะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมไปใช้บริการฟรีกันด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ง่ายมากนะได้รับบริการฟรีหลักพันเลยสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะคะใครมีคำถามอะไรก็สามารถเม้นถามมาได้เลยนะพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามแล้วก็ติดกระดิ่งกิ๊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 งนุ่นไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะบ๊ายบายไปแล้ว